ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 299 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวัฏฐมากศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ธารณะ มันดนะ วิภูสนฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะ รัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมกันนั้นร่วมกันศึกษาพระสัทธรรมให้ถูกต้องถูกตรงเพื่อก้าวไปสู่การปฏิบัติ อันประณีตอันประเสริฐเพื่ออนุปาทาปรินิพพานใช่ไหมคะ ขณะนี้เราศึกษามาจนถึงสมาธินิเทศนะคะ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคค่ะ อันเป็นเรื่องของจตุธาตุอุวัฏฐาน หรือธาตุสี่นั่นเองค่ะ โดยขณะนี้ศึกษามาจนถึงปฐวีธาตุในลำดับที่ 19 จบไปแล้วนะคะ ได้แล้วใช่ไหมคะว่าลำดับที่ 19 คืออะไร คืออาหารเก่าตั้งอยู่ในที่สุดไส้ใหญ่ และขณะนี้ก็จะก้าวไปสู่ลำดับสุดท้ายของปฐวีธาตุนั้นก็คงตอบได้อีกใช่ไหมคะว่า คือมันสมองอยู่ในภายในกะโหลกศีรษะ ซึ่งเป็นลำดับที่ 20 นั่นเองค่ะ พึงกำหนดในมันสมองนั้นว่าในก้อนแป้งที่เขาใส่ในกะโหลกน้ำเต้าเก่ากะโหลกน้ำเต้าเก่าหารู้ไม่ว่าก้อนแป้งอยู่ในเรา แม้ก้อนแป้งก็หารู้ไม่ว่าเราอยู่ในกะโหลกน้ำเต้าฉันใด ภายในกะโหลกศีรษะก็ฉันนั้น หารู้ไม่ว่ามันสมองอยู่ในเรา แม้มันสมองก็หารู้ไม่ว่าเราอยู่ภายในกะโหลกศีรษะ ธรรมะเหล่านี้เว้นแล้วจากการใส่ใจและพิจารณากันและกัน ชื่อว่ามันสมอง ดังบรรยายมานี้ได้แก่ส่วนหนึ่งโดยเฉพาะในสรีระนี้ เป็นสภาพที่ไม่มีเจตนา เป็นอัพยากฤตว่างเปล่า มิใช่สัตว์แข็งกระด้าง จัดเป็นปฐวีธาตุ ผู้ที่ศึกษาดีแล้วนั้น ก็จะเข้าใจว่าส่วนนี้ไม่ใช่เป็นที่เกิดของจิตนะคะ จิตทั้งหมด 89 ดวง เกิดที่หัตถยวัตถุนั้น 75 ดวง อีก 14 ดวง อันประกอบด้วยทวิปัญจวิญญาณจิต คือจิตเห็น2ดวง จิตได้ยิน2ดวง จิตได้กลิ่น2ดวง จิตลิ้มรส2ดวง จิตกระทบสัมผัส เนื่องด้วยทางกายทั้งหลายอีก2ดวง ที่บอกว่า2ดวงนั้นก็คือกุศลวิบาก1อกุศลวิบาก1ในทวารทั้ง5และจิตที่เหลือนะคะอีก4ดวงนั้นคืออรูปวิบากไม่ได้เกิดที่หัตถยวัตถุด้วยรวมเป็น14ดวงที่ไม่ได้เกิดที่หัตถยวัตถุ ด้วยเหตุนี้นะคะเอา89ลบ14จึงเหลือ75ดวงคิดดูสิคะว่าจิต75ดวง มีมรรคจิตผลจิตที่เกิดที่หัตถยวัตถุนะคะด้วยเหตุนี้การปรุงแต่งกุศลแม้ในขณะนี้ซึ่งเป็นกามาวจรกุศลและหากเจริญรูปฌานและอรูปฌานก็จะเป็นรูปาวจรกุศลและอรูปาวจรกุศลก้าวต่อไปในการเจริญถึงโลกุตตรกุศลด้วยวิปัสสนาญาณทั้ง16ญาณนั้น ย่อมเกิดที่หทัยวัตถุทั้งสิ้นไม่ได้เกิดที่ส่วนแห่งมันสมองเลยค่ะแต่ส่วนแห่งกายนี้ต่างก็ย่อมเกื้อกูลซึ่งกันและกันใช่ไหมคะด้วยเหตุนี้ในส่วนแห่งมันสมองนั้นก็มีส่วนเกื้อกูลเท่านั้นเองเมื่อเข้าใจถูกต้องอย่างนี้แล้วเราก็มาศึกษาต่อนะคะส่วนของมันสมองนั้นจะมีลักษณะ เป็นสีขาวเหมือนก้อนแป้งเปียบเลยนะคะท่านได้แสดงเอาไว้ว่าเหมือนไอ้ก้อนแป้งนั้นเนี่ยอยู่ในกระโหลกน้ำเต้าเก่าลูกน้ำเต้านั้นเมื่อควักเนื้อออกนะคะและปล่อยทิ้งไว้นานๆมันจะแข็งมากค่ะจึงเปรียบด้วยกะโหลกศีรษะนั่นเองนะคะและลักษณะของมันสมองก็เช่นเดียวกันเป็นส่วนสีขาวเป็นส่วนแห่งไขมันเกือบทั้งหมดค่ะกะโหลกศีรษะที่แข็งนั้นจึงเป็นตัวที่คอยปกป้องในส่วนของมันสมองเอาไว้ไม่ให้กระทบกระเทือนเพราะในส่วนเหล่านี้นั้นเนี่ยก็จะมีเส้นเลือดมาหล่อเลี้ยงนำน้ำตาลซึ่งเป็นอาหารของสมองและอากาศที่ประกอบด้วยออกซิเจนมีสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะมีก๊าซอื่นๆอยู่ด้วยไม่ใช่ออกซิเจนทั้งหมดในสัดส่วนที่เรียกว่าอากาศที่บริสุทธิ์นั้นเองนะคะมันสมองนั้นจึงจะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยดีอาหารที่รับประทานเข้าไปนั้นจึงต้องประกอบด้วยน้ำตาลส่วนหนึ่งนะคะจะมาจากแป้งหรือจะมาจากผลไม้ก็แล้วแต่ซึ่งจะเป็นส่วนที่ทำให้มันสมองนั้นทำงานได้โดยอาศัยน้ำตาลเป็นแหล่งพลังงานมีการเผาผลาญให้ทำกิจได้อย่างสม่ำเสมอค่ะเราทั้งหลายนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะคะก็ดูแลเอาใจใส่ทานอาหารให้เหมาะสมซึ่งเป็นสิ่งที่ดำรงไว้ซึ่งสรีระนี้นะคะและในลำดับเหล่านี้เหมือนเดิมเลยนะคะต้องใส่ใจให้ชัดเจนว่าธรรมะเหล่านี้เว้นแล้วจากการใส่ใจและพิจารณากันและกันนั้นก็คือส่วนของมันสมองกับกะโหลกศีรษะนั้นเองต่างก็ไม่รู้ซึ่งกันและกันเลยได้แก่ส่วนหนึ่งโดยเฉพาะในสรีระนี้ สรีระนี้ซึ่งเป็นธาตุดินในขณะนี้ศึกษาครบแล้วนะคะคือ20อาการมีลักษณะอย่างไรล่ะคะธาตุดินก็มีลักษณะแข็งกระด้างจุดนี้เป็นประเด็นที่สำคัญของลักษณะธาตุดินที่เราต้องทำความใส่ใจ และในลักษณะของธาตุดินนั้นนอกจากแข็งกระด้างแล้วมีลักษณะอ่อนด้วยซึ่งจะเป็นลักษณะที่ตรงข้ามกันที่เราจะต้องทำความเข้าใจและน้อมปัญญาให้รู้ชัดตามความเป็นจริงของลักษณะธาตุทั้งสองด้านด้วยเหตุว่าจะต้องมีการปรับธาตุในขณะที่มีการเจริญสมาธิเหล่านี้หากเกิดปัญหาที่มีความแข็งกระด้างมากเกินไปก็จะต้องมีการปรับธาตุให้มีลักษณะนิ่มเพื่อเป็นปัจจัยให้กายนี้เป็นปกติค่ะในเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของความละเอียดอย่างยิ่งนะคะที่เราทั้งหลายนั้นจะต้องมีครูบาอาจารย์คอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งจะต้องไปคอยบอกท่านในลักษณะอาการที่ปรากฏในธรรมะที่กำลังปฏิบัติอยู่นั่นเองค่ะไม่ใช่เรื่องง่ายๆในการที่จะปฏิบัติโดยลำพังนะคะเพราะการที่เรานั้นยังไม่ได้มีสติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์คอยอย่างรู้ว่าขณะนี้อาการเหล่านี้กำลังปรากฏเหมาะสมดีแล้วและสามารถดำเนินปฏิปทาด้วยปัญญานี้เพื่อก้าวต่อไปให้ถึงอุปจารสมาธิการปฏิบัติธรรมนั้นมีขั้นตอนมีความละเอียดและความใส่ใจด้วยปัญญาที่ถูกต้องในการปฏิบัติในแต่ละรูปแบบในเรื่องของสมาธิก็เป็นอย่างหนึ่งในเรื่องของวิปัสสนาก็ต้องใส่ใจอีกอย่างหนึ่งซึ่งจะไม่มาสับสนปนเปนะคะรวมทั้งในเรื่องของอสุภะก็เป็นอีกอย่างหนึ่งจะต้องไม่สับสนนะคะเมื่อเข้าใจถูกต้องถูกตรงเท่านั้นจึงจะปฏิบัติก้าวไปสู่ความสำเร็จในการปฏิบัติในระดับนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นขณะนี้อาการ20นี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของอสุภะจึงไม่ได้กล่าวนะคะแต่จะกล่าวในลักษณะของธาตุค่ะเพราะเราศึกษาธาตุกรรมฐานอยู่หรือจตุธาตุววัฏฐานและอยู่ในช่วงของการปรุงแต่งสมาธิให้มีกำลังเพื่อก้าวไปสู่การเจริญวิปัสสนาและความใส่ใจในเรื่องของธาตุนั้นต้องใส่ใจในลักษณะเช่นที่ต้องสาธยายซ้ำแล้วซ้ำอีกก็คือธรรมะเหล่านี้เว้นจากการใส่ใจและพิจารณากันและกัน ชื่อว่ามันสมอง ดังบรรยายมานี้ ซึ่งได้แก่ส่วนหนึ่งโดยเฉพาะในสรีระนี้ คือในธาตุดิน 20 อาการของปฐวีธาตุค่ะ เมื่อเราค่อยๆใส่ใจน้อมระลึกซ้ำแล้วซ้ำอีกในลักษณะของธาตุค่ะ คือขณะนี้เป็นปฐวีธาตุจึงมีลักษณะเข้มแข็งหรือแข็งกระด้าง เมื่อใส่ใจไปเรื่อยๆด้วยปัญญานั้น รวมถึงการน้อมไปสู่สภาพธรรมะที่ไม่มีเจตนา เป็นอัพยากฤตคือไม่ใช่กุศลและไม่ใช่อกุศลใดๆทั้งสิ้นนะคะ ว่างเปล่า ว่างเปล่าจากความเที่ยงความสุขความงามความเป็นอัตตาตัวตน จึงมิใช่สัตว์มิใช่บุคคลตัวตนเราเขา ในที่สุดนั้น ความเป็นปฐวีธาตุที่ปรากฏด้วยปัญญาอันยิ่งเหล่านี้น้อมไปสู่ความสงบได้ระดับสูงสุดคืออุปจาระเท่านั้นนะคะ เพราะเป็นลักษณะของปรมัตถธรรมที่ยากแก่การจะหยั่งถึงได้โดยง่ายค่ะ ในที่สุดของส่วนแห่งปฐวีธาตุ เราจึงต้องศึกษาอย่างละเอียดทีละลักษณะทีละลักษณะหากลักษณะใดปรากฏชัดเจนง่ายต่อการพิจารณาในความเป็นธาตุเราก็เน้นที่จุดนั้นนะคะ ซึ่งในยุคอดีตนั้นเราสามารถใช้ลักษณะของธาตุดินเป็นตัวสังเกตได้ชัดนะคะว่าบุคคลผู้มีปัญญากล้าในยุคอดีตนั้นอย่างเช่นสามเณรที่มีอายุ5 ขวบบ้าง7 ขวบบ้างท่านสามารถจะแทงตลอดแค่พิจารณาธาตุดินที่ชื่อว่าผมแต่ไม่ใช่พิจารณาโดยบัญญัติค่ะท่านจึงแทงตลอดในลักษณะเฉพาะของธาตุนั้นๆได้โดยง่ายด้วยการสั่งสมบารมีมาเก่าก่อนแล้วเพื่อการตรัสรู้ค่ะแม้จะหยั่งลงไปแค่ธาตุเดียวคือปฐวีธาตุท่านก็สามารถหยั่งต่อในลักษณะของธาตุอื่นๆอันประกอบด้วยอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุแทงตลอดด้วยความมิใช่สัตว์มิใช่บุคคลตัวตนเราเขานะคะซึ่งในที่สุดนั้นก็เป็นการเจริญวิปัสสนา ในรูปธรรมและนามธรรมที่น้อมไปรู้ลักษณะต่างๆและสามัญลักษณะของธาตุทั้งสี่นั้นด้วยจึงสรุปรวมลงไปในรูปธรรมและนามธรรมด้วยไตรลักษณ์คือสามัญลักษณะนั้นเองนะคะคือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก้าวไปจนถึงวิปัสสนาสูงสุดอันเป็นโลกุตละนั้นคือมรรคญาณค่ะและต่อด้วยผลที่จะเกิดขึ้นตามมาคือผลญาณและปัจจเวกขณญาณเป็นการพิจารณาธรรมะ ทั้งหลาย19ลักษณะนั้นเองนะคะหากท่านได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ค่ะ เราทั้งหลายนั้นเมื่อศึกษาแล้วขณะนี้ก็ต้องรู้นะคะว่าเราศึกษาอยู่ในระดับแค่สมถะนะคะซึ่งมีนัยยะที่ไม่เหมือนกันกับวิปัสสนานะคะดังที่เน้นย้ำอยู่ตลอดว่าท่านให้พิจารณาว่าธรรมะเหล่านี้เว้นแล้วจากการใส่ใจและพิจารณากันและกันจะเรียกว่าผมขนเล็บฟันหนังไปจนถึงมันสมองใน20อาการแรกของธาตุดินหรือปฐวีธาตุอันเป็นส่วนหนึ่งโดยเฉพาะในสรีระนี้ เป็นสภาพที่ไม่มีเจตนาเป็นอัพยากฤตว่างเปล่ามิใช่สัตว์แข็งกระด้างจัดเป็นปฐวีธาตุเน้นสิ่งเหล่านี้ย้อนซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาจนเข้าถึงอุปจาระค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นนี้เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในการปัจจุบันกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ